ย้อนความเขินพิธาบอกข้อดีมีแฟนเป็นนักการเมือง ก้อยถึงกับไปไม่เป็นค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนที่ชาวเน็ตจับตามองไม่กระพริบสำหรับความสนิทสนมระหว่างนักการเมืองหนุ่มสุดฮอตทิมพิธา และนักแสดงสาวมากความสามารถก้อยอรัชพร ที่ล่าสุดเหมือนมีภาพคู่หลุดออกมาจนกลายเป็นไวรัลทำเอาแฟนๆย้อนกลับไปขุดบทสัมภาษณ์เก่าๆที่ทำเอาหลายคนถึงกับร้องอุ๊ยโดยเฉพาะช็อตที่ทิมเคยเผยข้อดีของการมีแฟนเป็นนักการเมืองว่าถ้ามีแฟนเป็นนักการเมืองมันดียังไง ทิมพิธาได้ตอบกลับว่าหนีเที่ยวไม่ได้ทุกคนรู้หมดมีคนตรวจสอบทั่วประเทศถึงแม้เวลาจะไม่ค่อยมีแต่หนีเที่ยวไม่ได้เจ้าชู้ไม่ได้ ซึ่งหากย้อนไปดูสเปคที่ทิมพิธาเคยให้สัมภาษณ์ไว้ เจ้าตัวได้เน้นย้ำว่า นอกจากต้องผ่านด่านลูกสาวแล้ว ยังต้องเป็นผู้หญิงที่มีชีวิตธรรมดาด้วยกัน อยู่เฉยๆก็มีความสุข ซึ่งชื่อของก้อยอรัชพรคือหนึ่งในลิสต์ที่ทิมยอมรับตรงๆว่าประทับใจในความเก่งและเท่ แถมยังมีไลฟ์สไตล์การอ่านหนังสือที่คล้ายคลึงกัน คุยกันได้เรื่อยๆแบบไม่มีจังหวะฝืน ยิ่งสาวก้อยเป็นสายเขียนบท และชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน ก็ยิ่งทำให้เคมีนั้นดูเข้ากันสุดๆ งานนี้เองกองเชียร์ก็ลุ้นกันตัวโก่ง แต่เรื่องราวความจริงจะเป็นอย่างไร คงต้องรอฟังชัดๆจากปากของทั้งคู่เองจะดีที่สุดค่ะ